วันนี้มีรายชื่อพี่กฤษศรีมาด้วย เห็นบอกทางพี่เก๋เป็นคนชวนมาด้วยแต่ว่า
จริงๆต้องมาด้วย
cancel ไป
ก็จริงๆวันนี้ต้องบอกว่า เก๋พอดีเก๋ขอเป็นอาสานะคะพอดีคุยกับน้องๆพี่ๆพี่จูเนียร์เอยในที่สยามพารากอนนะคะก็ชวนทุกคนบอกว่าเนี่ยมาชวนพี่ๆเพื่อนๆดารานักแสดงทุกคนเลยใครก็ตามที่ให้ไม่ได้เนี่ยบางคนเขาไม่สบายทานยาอยู่อะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่เป็นไรนะเรามาเป็นประชาสัมพันธ์ก็ได้ก็เลยชวนทุกคนตัวกิจเองเนี่ยวันนี้ทาง
ค่ะ
Change Organizer ค่ะเขามี activity คือเขามีงานที่หัวหินนะคะแล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นขัดข้องก็ไม่ทราบคงมีปัญหากับทางลูกค้าค่ะเขาก็เลยโทรบอกเมื่อเช้าเนี่ยค่ะกับทางเลขาว่ามาไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาต้องเคลียร์งานที่หัวหินค่ะแค่นั้นเลย
ไม่ได้ว่าแบบนี้หน้าข่าวอะไรยังไง
อ๋อไม่มีเลยคือเก๋ถ้าจะเก๋ร่วมงานกิจมานะคะเก๋มั่นใจว่ากิจเนี่ยเขาเป็นคนแบบ มีภูมิต้านทานสูงมาก <laughs> คือเขาไม่กลัวข่าวอยู่แล้วอะไรแบบนี้ไม่ได้ว่าไม่กลัวนักข่าวอยู่แล้วพี่น้องๆเขาไม่มีปัญหาค่ะคือเขาไม่ได้คิดมากตรงนั้นอยู่แล้ววันนี้ชวนหลายท่านนะคะก็มาเมื่อกี้ก็มี
ค่ะ
cancel หลายๆคนกระทันหันนะคะแบบบางคนแบบบอกโทษนะคะบางคนก็บอกประจำเดือนเพิ่งมาเมื่อเช้าอย่างเงี้ยผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดมีประจำเดือนก็ให้บริจาคไม่ได้เกชวนดาราหลายท่านมากๆเลยน้องๆหลายๆคนเพื่อนๆนักแสดงเอ่ยชื่อมามีมาเยอะมากๆเลยค่ะ
อย่างทริปที่เขาไปอังกฤษที่เขาได้มีพูดคุยกับพี่เก๋ไหมคะเพราะว่าพี่เก๋ก็ไป
ค่ะ
มาด้วยหรือ
โอเคไม่ได้ไปค่ะ
เขาได้คุยกับเพราะว่ามีข่าวกับพี่อ้ำก็ไปกันด้วย
คืออยากจะอันนี้ด้วยความสัตย์จริงเลยนะคะอยากจะบอกว่ารู้เพราะมานักข่าวเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราทำ PR เราทำงานด้วยกันก็จริงนะคะเราเป็น partner แต่ว่าก็มีคนมาเขียนแซวคือพอดีวันนั้นเนี่ยที่มีข่าวว่าเห็นกิจที่แฮร์รอดเนี่ยค่ะก็มีคนเขามาเขียนว่าเอ้าฝากซื้อของหน่อยนะกิจก็บอกฝากซื้ออะไรคือตอนนั้นกิจทำพิธีกรอยู่ที่พารากอนนะคะที่นี่พอดีเลยวันนั้นบอกว่าทำพิธีกรอยู่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางอะไรเงี้ยจะซื้อน้ำหอมอะไรบอกไม่ใช่จะซื้อกระเป๋าบอกว่าเฮ้ยแกอยู่สยามพารากอนนะก็บอกอ้าวไม่ได้ไปอังกฤษหรอบอกไม่ได้ไป ค่ะอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปก็เพิ่งทราบกันคืออ้ำเองเนี่ยเขาตามเมย์ไปถ่ายละครนะคะแล้วก็ ตองเนี่ยบอกเลยว่าจะฝากกันซื้อของนู่นนี่นั่นอยู่เลยตอนนั้นช่วงนั้นว่าจะทำกันอยู่เลยนะก่อนนั้นที่ยังไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงขนาดนี้นะตอนแรกเราทำช้อปปิ้งออนไลน์กันนะคะตอนนั้นก็คิดว่าเราจะทำเว็บไซต์กันอยู่เลยปรากฏว่าก็เลยคุยกันบอกว่าไม่ได้ไปก็คือก็เลยไม่ได้ไปค่ะก็ทราบจาก พี่ก็มีคนโทรมาแซวว่าเอ๊ะไม่รู้ได้ยังไงบอกว่า จริงๆนะคือไม่รู้คือเราทำงานเราสนิทกันในทำงานก็จริงแต่ว่าเก๋กับกิจไม่ได้คุยกันแบบทุกวันเหมือนเก๋กับตุ๊กอย่างเงี้ยค่ะถ้าเก๋กับตุ๊กชนกวนันท์อะไรเงี้ยเราจะเป็นเพื่อนผู้หญิงคุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทราบพร้อมกันก็บอกอ้าวกิจไปหรออะไรเงี้ยแล้วเก๋ยังบอกเก๋ยังแซวเขาเลยนะคะยังเขียนกันเลยในบีบีเลยว่าเฮ้ย กิจไปนี่ไม่บอกกระทั่งเพื่อนตัวเองหรอเขาก็บอกไม่ได้ตั้งใจจะไม่บอกคืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
เดมี่เขาไม่คุยกันเรื่องกับพี่อ้ำบ้างไหมคะว่าแบบพอมีข่าวกับพี่อ้ำอย่างเงี้ยกระแสข่าวหลายๆกระแสมันก็ออกมาพี่เก๋มีคุยกับพี่เก๋
ค่ะ เกี่ยวว่าทั้งตัวอ้ำตัวกิจเองก็คงหนักใจนะคะแต่ว่าเขาก็ต้องเตรียมใจตรงนี้ไว้พอสมควรเพราะว่าเขาเป็นคนของประชาชน
แต่
อย่างน้องอ้ำเองนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยตั้งแต่แรกเลยเขาก็เป็นแบบเป็นขวัญใจประชาชนเป็นซูเปอร์สตาร์นะคะเป็นสุภาพสตรีเรียกว่าตอนนี้ฮอตที่สุดก็ว่าได้คือแบบซิงเกิลแล้วก็ available ด้วยนะคะหนุ่มๆก็มีเข้ามาเยอะมากเลยหลายกระแสเดี๋ยวคนนั้นทีคนนี้ทีแล้วเก๋ก็ต้องมีชื่อไปโยงใยแบบว่าเป็นเพื่อนเก๋ทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยตั้งแต่คุณกึ้งแล้วอะไรเงี้ยค่ะเก๋จะบอกว่าอ้ำเองเนี่ยเขาเป็นอย่างที่หลายๆคนรู้จักอ้ำนะคะอ้ำก็เป็นคนมั่นใจตัวเองอยู่แล้ว แล้วเขาเป็นคนพูดอะไรเขากล้าคิดกล้าพูดแล้วเขาเป็นคนจริงใจเวลาเขาพูดอะไรเขาพูดจากใจอยู่แล้วถ้าเขาบอกว่าเป็นเพื่อนเนี่ยเก๋ก็เชื่อว่าคงเป็นเพื่อนอยู่
ค่ะ
อ้ำเขาเป็นคนดูคนนานนะคะสังเกตให้ดีบอกเขาจะเป็นแฟนใครสักคนเนี่ยเป็นเพื่อนตั้งนานตั้ง 2-3 ปีอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋ก็ว่าทั้งสองคนเขาก็มีโอกาสจะเลือกตัวเกดเองเนี่ยเขาก็ตอนนี้เขาก็โสดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถูกจับคู่กันได้ง่ายอนาคตเขาจะเป็นอะไรเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับเขาสองคนแต่ณวันนี้นะคะด้วยเพื่อนกันทั้งสองฝั่งเกดถามกิจแล้วว่ากิจแน่ใจนะเกดเราแซวกันบ่อยว่ากิจตกลงเพื่อนใช่ไหมมากกว่าเพื่อนบอกเพื่อนถามอ้ำเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนเพราะเกดบอกว่า จะเป็นอะไรก็ต้องเตรียมบอกเพื่อนด้วยนะเดี๋ยวคนกลางไม่อยากพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่อยากพลาด
ค่ะ
เขาก็ว่าเพื่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งอ้ำทั้งกิจก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
ค่ะแต่กระแสเกินครึ่งที่แบบจะไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบโจมตีว่าแบบพี่กฤษ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกท่านอย่างที่บอกนะคะก็คือสื่อนะคะเราใช้ทุกคนเนี่ยอ่านข่าวเนี่ยเราก็ใช้วิจารณญาณอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่หมายถึงว่าถ้าเขาต้องคบกันเขาก็ต้องเป็นคนศึกษาซึ่งกันและกันเหมือนเก๋รู้จักน้องเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมพี่เก๋เป็นอย่างนี้แต่บังเอิญพี่เก๋เป็นอย่างนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะชอบพี่เก๋เป็นอย่างนี้หรือบางคนอาจจะไม่ชอบที่พี่เก๋เป็นอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาต้องตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ
นะคะ